สวัสดีค่ะ แม่ไม้จังไม่แล้วจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ด หมูสามชั้นคือคั่วเกลือค่ะ <laughs> หมูสามชั้นคั่วเกลือนะคะเนาะ มันบ่แม่นสามชั้นหรอกพี่น้อง อันนี้น่ะ หนังมันน่ะ หนังที่เป็นอันแข็งๆมันเขาเอาออกได้ค่ะทุกคนจ้ะ นี่หมูสามชั้นบ้านนี้เห็นไหมเนี่ย มีแต่อันนี้ค่ะ ไม่มีหนังเลยค่ะ แม่จังจะลงเลยเนาะ ง่ายๆค่ะ ไฟหน่อยค่ะ นี่ค่ะ คั่วเกลือเนาะทุกคน คั่วให้มันนั่นก่อน ไขมันมันเยอะเหมือนกัน ไขมันมันหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่มีอันนั้นค่ะทุกคน หนังมันบ่มีค่ะ หนังเขาลอกออกค่ะ คนญี่ปุ่นเขาไม่กินหนังนะคะ เพราะว่ามันแข็งค่ะทุกคนจ้ะ เพราะว่ามันแข็ง คั่วนะคะ คั่ว พอเริ่มเหลืองแล้ว แม่จังก็จะใส่กระเทียมเจียวนะทุกคนจ้ะ กระเทียมที่เจียวไปแล้วเพื่อให้มันหอมนะ มันจะได้นะ แม่จังจะบ่ทอดเลยค่ะ แม่จังคั่วจนเนี่ยค่ะ เห็นไหม น้ำมันเขาก็ออกมาแล้วนะทุกคนนะ อย่าให้เหลืองจักหน่อยนะ ก็สิปรุงรสชาติจักหน่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เหลือง หอมค่ะ เห็นไหม แป๊บเดียวกระเทียมกับนั่นนะคะ กระเทียมหอมนะคะ เพราะว่ากระเทียมเราเอากระเทียมเจียวใส่นะทุกคนนะ หอมมากเลยค่ะ หอมกระเทียมเจียวมากค่ะ ทั้งหอมทั้งเหลืองค่ะ ทั้งหอมทั้งเหลืองเลยค่ะ เริ่มจะเหลืองแล้ว ใส่คั่วเนาะ ไม่ใช่เสียงสามี ขอโทรศัพท์ หมูคั่วกระเทียม หมูคั่วเกลือนะคะนะทุกคนจ้ะ แม่จังจะทำอย่างนี้นะคะ แม่จังจะบ่ทอดค่ะทุกคน เพราะว่าหมูสามชั้นเขามันอยู่แล้วนะคะเนาะ ไม่ทำหนามาก ไม่ทำ บ่ทำบางมากนะทุกคนจ้ะ บางแล้วมันก็สิกรอบโพดนะ นี่จ้ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วแม่จังจะโรยเกลือสักหน่อยค่ะทุกคน จะโรยเกลือปรุงรสชาติสักหน่อยเนาะ เราไม่ได้หมักนะคะ โรยเกลือประมาณนี้ โอเค ครึ่งช้อนชา
どっかの会社に売るじゃん。今、アメリカにいいこと置いてたんだけど、
ว้าว มันซูซ่ามากเลย มันโรยเกลือนะคะ
で、一週間の保険のなんかをなんかやってる
ถ้าให้โดนๆให้ไปมาก็สิเป็นกากหมูเนาะค่ะเนาะ
使ってるから、
เพราะมันสิแข็งโพดจ้ะ
だから、日本とかさ、
ต้องเอาแบบมันเยอะๆกว่านี้เนาะ
やめる時は
อันนี้เนื้อมันเยอะค่ะ
決まってたら、
เป็นหมูสามชั้น
その会社の会社で
นี่ ทีนี้แม่จังก็จะใส่น้ำตาลแต่ลงไปนะคะทุกคน สัก2ช้อน ปรุงรสชาตินะ โอ้ หอมมากค่ะ
いや、あれはね、よくあいつに、俺前よく言ってたんだけど、あいつはさ、金物って違うんだよ、なんか。
นี่จ้ะสูตรไม่ต้องทอดค่ะทุกคน
何
คั่วไปเรื่อยๆนะ
だから、金物っていうか、要はおじさんがさ、なんか
คั่วไปเรื่อยๆ
酒なんかさ、ずっとさ、ずっとビーム入るとかさ、
นี่จ้ะใส่แต่เกลือกับน้ำตาลนะคะทุกคนจ้ะ
そういうやつやって連中なんかいるんだけど、ああいうさ、金持ち
แม่จังไม่ใส่ซอส
高いんだよ。でね、なんか言うじゃん。金物を買うときに、
แล้วค่ะทุกคน
ああ、だからね、
แม่จังตักใส่นี้จ้ะเหลืองแล้วค่ะเห็นไหม
この人がさ、一人は何でもできるんだろうなと思って。
หอมละทั้งเหลืองทั้งหอมค่ะ ใส่แต่เกลือกับน้ำตาลสักหน่อยนะคะเนาะ เพื่อความรสชาติไก่จะเป็นไก่ ไม่ใช่ไก่เนาะ หมูค่ะ หมู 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 ทำง่ายๆค่ะ หมูคั่วเอานะคะ นี่น้ำมันเขาออกมาหลายเลยค่ะทุกคนเนาะ ค่อยๆคั่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่จานนะคะเนาะ เดี๋ยวใส่จานพร้อมรับประทานค่ะ จ้ะ ใส่จานให้เลยจ้ะ เอาล่ะทุกคน น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะทุกคนจ๋า
ただね、あれ同じなんかビーム入るがやっぱできると
ขอบคุณมากนะคะที่รับชม
少ないから、
ขอตัวก่อนจ้า
ある程度、
ชิมดูหน่อยนะคะทุกคนจ๋า
だけじゃないけど、やってもあれだって
ว้าว นี่ค่ะ
相手がいないから。
แม่จังจะนั่นให้เบิ่ง
ビーム入るなんかね、
ว่ามันห่อนอยู่ทุกคน หาไม้ตะเกียบก่อน
できるあれが少ない。
<laughs> หาไม้ตะเกียบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จ้ะ มันจะเริ่มหดแล้วค่ะทุกคน ถ้าเราไปโดนแบบนี้มันจะเป็นหมูนั่นเนาะ
ああ、俺もちょっと、あれはそれ、ビームなんだ、やっぱ。
จะประมาณนี้ค่ะ เห็นปะ ตอนหน่อยๆก็สินะ ชิมก่อน โอเคค่ะ เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย